คุณเป็นคนไทยไม่ใช่หรอสลิน ถ้ามึงเป็นคนไทยมึงทำประโยชน์ให้แผ่นดินไทยหน่อย เขาไปสร้างปัญหาอะไรให้พวกคุณมากมายอะไรก่ายกองอะไรหรอ ถามจริง พวกคุณมันเก่ง พวกคุณชนะทุกอย่าง เพราะพวกคุณเป็นคนไทย อยู่ๆจะให้ไปกลัวคนไทยอ่ะ คือคนไทยเป็นอะไรหรอ ถามจริง คนไทยเป็นอะไร
เกมแล้วสาวพม่าในไทยที่ปากดีปากเก่งกับคนไทย ล่าสุดบริษัทหนึ่งในไทยขับไล่สาวพม่าเตรียมตัวตกงานกลับบ้านได้เลย สบายดีสบายดีครับกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกลับมาอยู่กับบ่าวเอิร์กลาวใต้คนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะครับพี่น้องก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวเอิร์กมีประเด็นเนาะเกี่ยวกับสาวพม่าที่ว่าเรียกร้องเนาะครับพี่น้องอยู่ที่ประเทศไทยเนาะอยากมีสิทธิ์ได้หลายข้อต่างๆนานาเนาะเอาละครับพี่น้องเพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะพร้อมแล้วเราไปรับไปชมวิดีโอกันก่อนเดี๋ยวจึงมาสรุปนำหลังเนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
เกมแล้วสาวพม่าปากแจ๋วด่าไทยมันปาก แต่สุดท้ายกรรมตามทัน หลังล่าสุดบริษัทเจ้าตัวรู้เรื่องแล้ว เตรียมขับไล่นางคนนี้ให้ตกงาน และเตรียมเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านได้เลย แม้คิดว่าจะเจ๋งอย่างที่พูด สืบเนื่องจากกระแสดราม่าจากทางด้านสาวพม่าปากดีที่ออกมาอัดคลิปด่าไทย เป็นจำนวนหลายคลิปว่าคนไทยไม่มีสิทธิ์ไปต่อต้านชาวพม่าในแผ่นดินไทย มีการสั่งสอนให้คนไทยหันไปทำอย่างอื่นแทน และให้คนพม่าได้สิทธิ์เทียบเท่าคนไทยด้วย
คุณเป็นคนไทยไม่ใช่หรอสลิน ถ้ามึงเป็นคนไทยมึงทำประโยชน์ให้แผ่นดินไทยหน่อย เขาไปสร้างปัญหาอะไรให้พวกคุณมากมายอะไรก่ายกองอะไรหรอ ถามจริง พวกคุณมันเก่ง พวกคุณชนะทุกอย่าง เพราะพวกคุณเป็นคนไทย อยู่ๆจะให้ไปกลัวคนไทยอ่ะ คือคนไทยเป็นอะไรหรอ ถามจริง คนไทยเป็นอะไร
แต่อย่างไรก็ตามมาล่าสุดก็ได้มีข่าวคราวการอัปเดตเกี่ยวกับสาวพม่านี้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ได้มีคนไทยได้สังเกตถึงเสื้อที่นางพม่าใส่ตลอดในแต่ละคลิปที่เป็นเสื้อของบริษัทหนึ่งในประเทศไทย จนทำให้ได้มีคนไทยมีการไปติดต่อเรื่องนี้ถึงต้นทางบริษัทเรียบร้อยแล้ว โดยก็ได้มีแชทระหว่างทางบริษัทได้เผยออกมาว่า คนนี้น่ะคือลูกจ้างบริษัทคุณใช่ไหม ดังแล้วนะตอนนี้คนไทยกำลังหาตัวเพียบ พร้อมมีการส่งลิงก์ ติ๊กต็อก ของสาวพม่าให้เพื่อเป็นหลักฐาน และก็ได้บอกว่าชุดยูนิฟอร์มของบริษัทเด่นมาเลย โดยนางคนนี้ชอบด่าคนไทยไปทั่วตามคลิปเลย และขอให้ทางบริษัทเรียกเจ้าตัวมาสอบถามรายละเอียดด้วย เพราะตอนนี้หลายคนเขาโมโหกำลังตามล่าตัวนางนี้กันอยู่ และอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงออกข่าว และหลังจากนั้นด้านบริษัทก็ได้ออกมาตอบกลับว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นใหญ่เลยใช่ไหม พอดีแอดมินต้องทราบรายละเอียดเบื้องต้นก่อนถึงจะแจ้งผู้บริหารได้ รบกวนให้ช่วยเล่ารายละเอียดเบื้องต้นด้วย และนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ออกมาจากทางด้านบริษัทที่นางพม่าปากแจ๋วทำงานอยู่ในประเทศไทย ที่ตอนนี้ต้นทางบริษัทได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว และคาดว่าจะมีการออกมาประกาศแจ้งให้คนไทยรับทราบพร้อมๆกัน โดยแน่นอนเพื่อรักษาภาพของบริษัทบวกกับพฤติกรรมที่ด่าคนไทยไปทั่วของนางพม่าคนนี้ก็ต้องทำให้ทางบริษัทต้องมีการขับไล่นางตัวนี้ออกไปแน่นอน และเตรียมตัวเตรียมเก็บข้าว เก็บของกลับพม่า ไร้งานทำ ใช้ชีวิตหลบซ่อนไปวันๆท่ามกลางสงคราม เพราะผลกรรมจากกระทำของตัวเอง ชอบอยู่ไทยดีๆ ไม่ชอบเอง แต่อยากโดนทัวร์ไทยลงก็ต้องรับกรรมกันไป โดยงานนี้เองก็ได้ทำคนไทยแห่สใจ และต้องการให้บริษัทออกมาเป็นเยี่ยงอย่าง อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกอย่างคอมเมนต์แรกได้บอกว่า ต่อไปนี้ขอคนไทยทุกคนทุกที่ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลความมั่นคงของประเทศหากพบเห็นชาวต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาผิดกฎหมาย ทำงานผิดกฎหมายจัดการแจ้งจับเลย อย่าปล่อยไว้จัดการให้หมด คอมเมนต์ต่อมา ถ้าสมมุติฉันเป็นนายจ้างนางนั่นเหรอ เชิญคุณออกคนเดียวก็ไม่ทำให้ฉันจนหรอก ศักดิ์ศรีของคนไทย ไม่ว่าคุณจะออกมาพูดเรื่องใด ประเด็นใด มันไม่ได้สมควรมาวิพากษ์วิจารณ์นะ ถ้าคุณมาถูกกฎหมายคุณก็เงียบทำงานของคุณไป คอมเมนต์ต่อมา นางพม่าคนนี้เข้าเมืองถูกกฎหมายหรือไม่ ทำงานถูกกฎหมายหรือไม่ นายจ้างโปรดดูแลพฤติกรรม บุคคลในปกครองของท่านด้วย บุคคลที่มีปัญหาด้านทัศนคติ และมีปัญหาด้านพฤติกรรมว่าร้ายคนไทย มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อคนไทยก็ไม่ควรจ้างงาน ควรส่งกลับดีกว่า ไม่งั้นก็จะมีปัญหากับคนไทยอยู่ล่ำไป ถ้าไทยไม่ดีพอสำหรับคุณ คุณมีสิทธิ์ไปอยู่ที่ประเทศอื่นเองได้ กลับไปพม่าก็ได้ แต่ไม่มีสิทธิ์มาสร้างความเดือดร้อนให้คนไทย หรือทำผิดกฎหมายบนแผ่นดินไทย เรายินดีต้อนรับเฉพาะแรงงานต่างด้าวที่ดีๆ ทำถูกกฎหมาย เข้ามาถูกกฎหมาย ไม่มีปัญหาพฤติกรรม ตั้งใจทำงานเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว มีรายได้ถึงเกณฑ์ก็จ่ายภาษีอย่างถูกต้อง มันเป็นหน้าพลเมืองทุกพลเมือง ทุกประเทศ เขาต้องทำหน้าที่ในสิ่งที่ผิดกฎหมายของประเทศที่คนต่างด้าวเข้ามาทำผิดกฎหมายของไทย ประชาชนคนไทยก็ต้องออกมาทักท้วง และให้เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ต้องเข้าไปตรวจสอบในสิ่งที่ไม่ถูก การที่เข้ามาแล้วยังจะมาเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมคนไทย มันใช่เหรอ สิ่งไหนที่กฎหมายของประเทศนั้นๆ เขาห้ามต่างด้าวทำ แต่พวกคุณก็ทำมันใช่เหรอ ประชาชนคนไทยก็ต้องใช้สิทธิพลเมือง ชี้ให้เจ้าหน้าที่จับกุมไปดำเนินคดี คนถัดมาเม้นว่า ไม่ต้องออกมาขอโทษนะ ไม่เอาหรอกจะมาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ คำพูดมันเป็นนาย ถ้าไม่อยากอยู่ในประเทศไทยก็กลับประเทศพม่าชะ ไล่กลับไม่อยากอยู่ก็กลับ คนถัดมาเม้นว่า ถ้านายจ้างไม่ทำอะไรคนไทยควรจัดการเอง คนถัดมาเม้นว่า ทำงานที่ไหน ใครคือนายจ้างขายอะไร ถ้าไม่ไล่ออก ไม่ต้องสนับสนุนบริษัทนี้อีก ปิดเลยครับ คนไทยจัดเต็มแน่ คนถัดมาเม้นว่า สามสิ่งที่พึงระวังเมื่อมาประเทศไทย หนึ่ง อย่าเล่นกับระบบของไทย สอง ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด สาม อย่าเล่นกับโคนันประเทศไทย คนถัดมาเม้นว่า เป็นไงล่ะครับคนไทยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องถึงที่ไหมละ จบไม่สวยละสิ คอมเมนต์ต่อมา พฤติกรรมร้ายแรงก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงของบริษัท บริษัทมีสิทธิ์ดำเนินการได้ครับ ทุกที่มีกฎระเบียบของบริษัทที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้างอยู่แล้ว คิดว่าคงไม่แค่ตักเตือน อาจจะให้คุณเซ็นใบลาออก หากคุณมาถูกต้องตาม เอ็ม โอ ยู โดยจ่ายเงินชดเชยให้บางส่วน เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางสังคม เกิดความไม่พอใจในสังคมในหมู่คนไทยครับ คนถัดมาเม้นว่า คำพูดของนางความคิดของมันสื่อถึงว่าคนไทยตกงาน เพราะพม่ามาทำงานแทนคนไทยในทุกๆด้าน เลยไล่คนไทยไปช่วยโบกรถตามสี่แยกไปกวดถนน ความหมายของนางออกจะดูถูกคนไทยมากๆครับ ความคิดนางบอกว่าเป็นนายกก่อน แสดงถึงความคิดของนางว่าผู้เป็นผู้นำเป็นเจ้าชีวิตของคนทั้งชาติ แต่ขอบอกก่อนว่าที่นี้ประเทศไทยประชาชนเป็นใหญ่ว่าคนไทยประชาชนไทย ไล่นายกประเทศไทยออกกี่คนแล้วรู้ไหมนาง คนถัดมาเม้นว่า ถ้าชาวพม่าพูดแบบนี้ถือว่าชาวพม่าพูดผิดแล้วครับ คนไทยนั้นเป็นคนไทยทั้งประเทศเป็นเจ้าของประเทศ ไม่จำเป็นต้องเป็นนายกหรือว่าไม่ได้เป็นนายก เราเป็นประชากรของประเทศไทย นั้นก็คือเป็นเจ้าของประเทศไทยครับ ถ้าคุณเป็นพม่า ถ้าเป็นคนต่างด้าวมาพูดจาแบบนี้ก็ถือว่าละเมิดสิทธิของคนไทย ฉะนั้นละเมิดสิทธิเกินไปแล้ว การกระทำหรือคิดแล้วพูดแบบนี้ก็ถือว่ากระทำความผิดโดยตรงแล้ว ถ้าคนพม่าพูดแบบนี้จะไม่ให้มีที่ยืนแล้วครับ และนี่เองก็เรียกได้ว่ากรรมตามสนองจริงๆกับสาวพม่าปากดี ปากแจ๋วคนนี้ ที่ตอนนี้ต้องมาติดตามการประกาศจากบริษัทนางกันครับ ว่างานนี้โดนขับไล่ ตกงานแน่นอนและเก็บข้าวของกลับบ้านอีกตามเคย
คุณเป็นคนไทยไม่ใช่หรอสลินถ้ามึงเป็นคนไทยมึงทำประโยชน์ให้แผ่นดินไทยหน่อยเขาไปสร้างปัญหาอะไรให้พวกคุณมากมายอะไรก่ายกองอะไรหรอถามจริง พวกคุณมันเก่ง พวกคุณชนะทุกอย่าง เพราะพวกคุณเป็นคนไทย อยู่ๆจะให้ไปกลัวคนไทยอ่ะ คือคนไทยเป็นอะไรหรอ ถามจริงคนไทยเป็นอะไร คือกลัวมันมีเหตุและผลมันไม่ใช่ว่าไม่กลัวเลย เฮ้ยคุณจะให้อยู่ใต้ฝ่าตีนพวกคุณไปถึงไหนอ่ะรู้ว่าเขาไม่มีทางสู้รู้ว่าเขาตอบโต้ไม่ได้ แต่ก็เหยียบเขาเนาะพวกเนี้ยไอ้พวกที่มีอยู่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama